สวัสดีค่ะ พบกับดวงดาวสาวบ้านนาหรือว่าดวงดาวบ้านไร่เปี่ยมคุณนะคะเมื่อนี้นะคะเฮาสิมาเช็คความเป็นสัดความพร้อมในการผสมเทียมของเพิ่นค่ะ เพราะว่าหมูตัวนี้เพิ่นเป็นสัดที่ไม่ชัดเจนนะคะ มีอาการหูตั้งหางงอ แต่ว่า จิ้มเขาไม่บวมค่ะเฮาก็เลยได้ ไล่ออกมาเช็คความพร้อมของเพิ่นว่าเพิ่นเป็นสัดหรือพร้อมนิ่งนิ่งที่จะผสมแล้วหรือยังนะคะไล่ออกมาหาตัวผู้ค่ะ เช็คแบบนี้ปรากฏว่า เพิ่น มาเจอกินตัวผู้ยืนนิ่งไม่ยอมไปไหนเลยค่ะ คือเราจะสังเกตอย่างนี้นะคะว่าหูเขาจะตั้งนะคะ หูเขาจะชี้ตั้งอย่างนี้นะคะ แล้วก็หางเขาก็จะ งอขึ้นมาเหมือนพร้อมผสมนะคะ ดูสังเกตที่จิมิเขานะคะ จะไม่บวมเลยค่ะ เราก็เลยไม่มั่นใจว่าเขาพร้อมผสมหรือยัง แต่พอไล่มาก็คือพร้อมแล้วค่ะ จัดเลยค่ะ